แม่จีนบางคนค่ะ ชักสงสัย เอ๊ะ วาย จี เนี่ยเล่นตุกติกอะไร ส่งงานช้าอีกหรือเปล่า ก็ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับ vivo เอส สิบ ค่ะ ที่เป็นซีรีส์เรือธงของทาง vivo นะคะ ที่ได้ สาม spokesperson ค่ะ ที่เป็นซุปตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่ายสีคุณค่ะหลิวเฮ่าหลาน และก็น้องลิซ่านะคะ อย่างที่เห็นเลยค่ะ ก็เห็นว่าปีนี้นะคะมาในคอนเซปต์ค่ะ ความงามตามธรรมชาตินะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ vivo เขาก็มีการโพสต์แล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ ลงใน Official ของเขาค่ะ แม่จีนก็เลยตาไวนะคะ จับสังเกตค่ะ แอดก็ขอเอามาแปลให้ฟังเลยแล้วกันนะว่าเขาสงสัยอะไรกันบ้างนะคะ งานนี้ค่ะคงจะไม่พ้นเรื่องของคลิปโฆษณานะคะ ยังไงก็ต้องมีอย่างแน่นอนนะคะ แต่เขาเนี่ยคาดว่าน่าจะปล่อยวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้นะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ ก็คือยังไม่ได้ confirm ออกมาแน่ชัดนะว่าจะเป็นวันไหนนะคะ เอ๊ะ นี่มันเป็นเพราะ วาย จี นะคะ ไม่ส่งงานหรือเปล่า เพราะว่าจากที่ Official เขาโพสต์เนี่ยก็จะเห็นได้ว่านะคะของทั้งช่ายสีคุณแล้วก็หลิวเฮ่าหลานค่ะ ต่างก็มีทั้งรูปแล้วก็คลิปเนี่ยมาแปะแล้วนะคะ แต่ว่าของน้องลิซ่าค่ะ ไงมีแต่รูปเปล่าๆธรรมดาเท่านั้นนะคะ ตรงที่มันเป็นส่วนของคลิปวิดีโอค่ะ ยังไม่ได้มีการเอ่อมาลงอะไรแบบนี้นะคะ แม่จีนเขาก็เลยสงสัยกันค่ะ เพราะว่าวีรกรรมปีก่อนนะคะ ตอนที่เป็น vivo เอส เจ็ด เนี่ยก็เห็นว่า วาย จี ก็มีการส่งงานช้านะคะ เลยทำให้เขาต้องเลื่อนการโปรโมทนะคะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับป้ายโฆษณาอะไรแบบนี้ค่ะ ที่ตอนนั้นแม่จีนเขาออกมาพูดพูดกันนะนะ เลยไม่แน่ใจค่ะว่างานนี้เนี่ยเอ่อที่ของลิซ่ายังไม่มีคลิปโพสต์ลงไปเหมือนกับของคนอื่นๆเนี่ย มันจะเกี่ยวกันด้วยหรือเปล่ากับการที่ วาย จี ไม่ส่งงานอะไรเงี้ย คืออันนี้ก็ได้แต่เดากันไปนะ ใช่ไม่ใช่เนี่ย เดี๋ยววันที่ สิบห้า ยังไงก็รู้แน่นะคะ เพราะเขาเริ่มจะวางจำหน่าย vivo เอส สิบ กันแล้วนะคะ ไอ้ก็มาอัปเดตข่าวสารนะคะ ยังไงอีกไม่นานค่ะ ก็จะได้เห็นคลิปโฆษณานะคะ ของน้องลิซ่าแบ็คพิงค์อย่างแน่นอนค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า